มาแต่เก่าเด้อบัดนี้มันคนยืนเนาะ โดย อ่ะเอาสนาม อ่ะ สนามเอ้ยก็ขึ้นเฮือนใหม่แล้วก็ ให้อยู่ดีมีแฮง
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดกุศลสุคนสมองสุบอน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาวคนบ้านป่าเนาะเป็นช่องใหม่ของบ่าวยาวเองพ่อแม่พี่น้องก็คือตอนนี้ช่องหลักช่องของบ่าวยาวนั่นตอนนี้มันมีปัญหาเนาะ ปัญหาคือหยังปัญหาคือบ่าวยาวเข้ารหัสผ่านบ่ได้เนาะพี่น้องก็คือ รอบ่าวยาวก็สิรอภายในสองหรือสามมื้อสี่มื้อพู้นแหละเนาะว่า ให้หมู่เฮ็ดให้ว่าสิบ่าวยาวนี่สิอ่า รีเซ็ตรหัสผ่านได้หรือบ่เนาะถ้าบ่ได้บ่าวยาวก็ต้องฝากช่องใหม่ของบ่าวยาวเนาะเพราะว่า บ่าวยาวจำเป็นต้องถ่ายคลิปช่องใหม่ลงไปเนาะเพราะว่า งานเก่าที่อ่าผู้ใหญ่เพิ่นได้มอบหมายให้บ่าวยาวมาก็คือยังมีอยู่เนาะ ก็คือถ้าอ่า บ่าวยาวกอบกู้ ช่องเก่าได้ก็คือเฮ็ดพร้อมๆกันไปเลยเนาะทั้งช่องใหม่ช่องเก่าเนาะพี่น้องเนาะก็คือบ่าวยาวก็ต้องฝากพ่อแม่พี่น้อง สำหรับช่องใหม่เนาะเพราะว่าช่องเก่าบ่าวยาวมีปัญหาเนาะเพราะว่าบ่าวยาวบ่ได้ลงคลิปคือพ่อแม่พี่น้องเห็นเนาะที่จริง บ่าวยาวมีคลิปอยู่แต่บ่าวยาวเข้าช่องเจ้าของบ่ได้เนาะ เพราะว่าบ่ฮู้ว่าสิโดนแฮ็กหรือว่าจั่งใดบ่าวยาวก็บ่ฮู้เนาะให้หมู่ไปเฮ็ดให้แล้วก็ หมู่บอกว่ารออีกสองสามมื้อเนาะเพื่อรีเซ็ตรหัสผ่านเนาะพี่น้องเนาะก็ ขอเป็นกำลังใจให้บ่าวยาวหน่อยเนาะช่วงนี้ก็บ่าวยาวเข้าช่องเจ้าของบ่ได้ ก็ต้องขอโทษขออภัยในการล่าช้าที่อั่น บ่าวยาวเข้าช่องใหญ่บ่ได้เนาะเพราะว่าผู้ใหญ่ก็ได้วางงานมาให้บ่าวยาวหลายแล้วเนาะแต่ว่า ยังบ่เห็นเพราะว่าบ่าวยาวเข้าช่องหลักเจ้าของบ่ได้เนาะก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวยาวนั่นมากับบ่าวเตียงทอง Channel เนาะมาบ้าน อ่า โนนสว่างบ่คือบ้านโพนสว่างเนาะเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตก็มาขึ้นเรือนสาวน้ำเนาะพี่น้องเนาะมายินดีกับเพิ่นเพิ่นได้ขึ้นเรือนใหม่แล้วในตอนนี้ มื้อนี้บ่าวยาวก็มากับบ่าวจันทร์บ่าว บุญเนาะแล้วก็บ่าวเตียงทอง Channel แล้วก็บ่าวยาว มื้อนี้ก็สิมายินดีกับสาวน้ำที่บ่าวบ่าวเตียงเพิ่นเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานเพิ่นน่ะเนาะก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะอ่านี่แหละเรือนสาวน้ำเพิ่น ตอนนี้บ่าวยาวก็มาฮอดเรือนซานอัน สาวน้ำเป็นที่เรียบร้อยเนาะในเรือนซานเพิ่นก็แล้วแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็รออันผู้ใหญ่เพิ่น มา สูตรทำพิธีให้แล้วเนาะในเรือนเพิ่นพี่น้อง ก็งามเลยเนาะพี่น้องใหญ่ มีแต่เขตของบ่าวยาวนะ ยังเข้าบ้านเพิ่นบ่ได้อยู่เนาะมื้อนี้บ่าวยาวก็มีโอกาสเข้าไปก็สิไปอัปเดตเรือนน้องต้นหอมกับน้องบีมเนาะว่าเรือนน้องต้นหอมกับน้องบีม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องมีแต่เข้าไปอัปเดตแล้วก็ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะว่าอยากช่วยหยังทางเพิ่มเติมก็ เดี๋ยวบ่าวยาวสิเข้าไปอยู่จักมื้อเนาะ น้องต้นหอมกับน้องบีมนั่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งบรรยากาศอยู่เทิงเรือนเทิงซานอยู่เรือนสาวน้ำกันเลยเนาะ สบายดีบ่จัน
อ้าวจ้าสบายดี
<laughs> ฝากช่องให้แหน่
อ้าวก็ฝากช่องใหม่ของบ่าวยาวนำเด้อเนาะพี่น้อง
สบายดีบ่เตียงทอง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
โดย
เจอกันคือเก่ามื้อนี้เนาะ
ดูสาดดอนครับแค่ สาดใหม่เลยสบายดีสาวน้ำ โดยโดยโดย เดี๋ยวพี่น้องนี่ก็รอผู้ใหญ่เพิ่นมาบ่
เอาหนูมา มา เด้อ ให้อยู่ดีมีแห้งให้คำให้คุณให้ยกถือละเด้อได้แก่ลูกแก่หลานและให้อายุมั่นขวัญยืนความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้อย่ามีเพิ่นข้างเจ็บเจ้าข้างได้เพิ่นข้างไข้เจ้าข้างมีห่างคือมหาเศรษฐี
ให้รวยให้ห่างให้มีกว่าเก่าเด้อ ไม่ก็มีเนาะ ครอบครัวสาวน้ำเพิ่นมาตกแต่งแล้วก็สาวบ้านเฮาพี่น้อง
เจ๊เจ๊อะไรจ้าก็
เพราะว่าขึ้นเรือนใหม่แล้วก็มายินดีนำเพิ่นเนาะ ครอบครัวตกแต่งเพิ่นพี่น้องเอ้ย ตามครอบครัวเพิ่นเนาะ
ดีแฮงเด้ออยู่เฮือนใหม่ก็ โชคให้มา สร้างสาให้ พัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเก่าเด้อ อ่ามันเงินมันเงิน
เดี๋ยวไป นมมาเลย ลืมว่าคนเฒ่าก็กินเป็นคือกันเนาะ ลืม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  เอาเอาคนเฒ่านำเด้อจะเด้อเออลืมบอก
อะไรก็จะเป็นแกน
น้อยก่อน ผู้เฒ่าอดได้ดอก น้อยเขาอดบ่ได้เขาให้ ลูกหลานไปกิน
เห็นว่าแต่ขนมเราก็จะให้เด็กน้อยอย่างเดียวเนาะบ่ได้เด้
ยายกันกิน
นี่แล้วน้ำน้ำก็แก้ยายรถอันนั้นเช้า
เอาพาเข้าขึ้นมาลูกเอ้ย แกเอาคู่กัน แกะแกะ เอาพาเข้าขึ้นมา
ถือว่าเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง
โอ้ยอาจารย์นี่เลยทางทางจานจานว่างกันเลย ไม่ได้จานเชื่อมบวช เดี๋ยวกินดับนะ
เรียบร้อยพี่น้อง ดอกบันไดขึ้น
เอ้าบ่าวยาว ผูกแขนก็เว้าอวยพรให้เพิ่นดังๆหน่อยกว่าเนาะ <laughs> ผูกแขนก็บ่บ่อวยพรหยังเลยเว้ย
นอนหลับแล้วจักติ
เออ
บ่ลืมด้วย อันนี้สาวน้ำเนาะ
เออ
ครับตอนแรกเขาก็เห็นอยู่ในเฮือนกระต๊อบกระแทบนั่นน่ะเนาะคือทุกข์ยากลำบากหลายมื้อนี้อ่ะเป็นมื้อสันมันดีเนาะให้ชีวิตเจ้าเปลี่ยนเป็นให้ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าให้รวยขึ้นกว่าเก่าเนาะชีวิตให้ร่ำให้รวยขึ้นกว่าเก่าสาธุสา
เจ้า
อ่า
โย่มัน
เออ
ในเฮือนชั้นนี้แล้วก็โย่ มันยังสิขยายขึ้นกว่าเก่าแล้ว
เลยเลย
อาหารบ้านนอกนี่แหละ เก่งไก่กงทง
เอายับมาก็ได้
แล้วยับมาแล้วยับมา แล้วยับมาเป็นจะผูกแขน
มานางคนที่ผูกแขน ไม่ ยับไปลูก
บ่ยับได้บ่ผูกให้เฮาหรอก
ยังได้ไป
เฮาบ่ได้เนาะ
ให้กดนี้ให้กดนี้นี้กดเข้า
เดี๋ยวสี่คน กินน้ำกันก็ได้
เก่งใกล้แล้วพี่น้อง
ย่ออันนะจะจ๊ะย่อไปให้ผู้ใหญ่เป็นพัน
อืม
ถึงเพื่อนใหม่แล้ว
โอเคเนาะพี่น้องอ่าบ่าวยาวสิลองถามความรู้สึกของสาวน้ำเบิ่งเนาะหลังจากที่ได้เฮือนได้ซ่านแล้วว่า เป็นจังไดเนาะตอนนี้ชีวิต จากมื้อนั้นมาฮอดซุมื้อนี้เนาะ อันนี้ลูกบ่นี่
โดย
อืม ลูกสองคนบ่
โดย
ผู้หญิงผู้ชายเนาะ
โดย
<laughs> คือว่า อันพันเรื่องเลขเรื่องเบอร์บ่
ยังบ่ทันได้ฝันยังบ่ทันได้ขึ้น
ยัง
ยังบ่ได้นอน
เอ้าพันเอาก่อนเนาะ โดยโดยโดยอันผัวแล้วซื้อหยังนะผัว
สี่โนด
ซื้อโง่
โนด
โนดอืม ตะกี้อันนี้จะนอนอันนี้บ่ตะกี้นะตะกี้ เห็นบ่ อืม จักปีนะเจ้านอนอยู่น่ะ
ได้เดือนหนึ่ง เพราะหากก็ออกมาแต่สวนอ้อย
อืม อ๋อแต่ก่อนไปเฮ็ดอ้อยบ่
โดย
โอ้เป็นมาจั่งใดคือได้มาพ้อมาเจอเพิ่น
พออยู่กรุงเทพ
พ่ออยู่กรุงเทพเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพแล้วพ้อกันแล้วพากันมามาอยู่
ไปเฮ็ดงาน
อื
นำกัน
ม
แล้วก็ไปหาเฮ็ดงาน
แล้วก็กลับมาก็ไปเฮ็ดสวนอ้อยบัดนี้ในมื้อเท่าใดไปสวนอ้อยน่ะ
โดย สวนอ้อยเราให้เป็นมื้อ มื้อหนึ่งก็สามสิบพัน
อืมต่อสองคนสองคนนี่ได้หกสิบพันบ่
หกสิบถ้าฮอดยามตัดอ้อยก็แล้วแต่มื้อใดได้หลายก็ได้หลายมื้อใดได้น้อยก็ได้น้อย
โอ้ไผสิเอาลูกน่ะ
บางเทื่อก็ผลัดกัน บางเทื่อก็ถ้าลูกน้อยก็ผูกในป่าอ้อย
อ๋อโดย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 แต่ว่าเลี้ยงเองติบ่ได้มีไผเอาให้เนาะ
โดย
จ้าจ้าจ้าเป็นจั่งใดอันคืออันความรู้สึกตอนนี้นะ
ดีใจแรงที่ได้เรือนแล้วก็ได้ดินเป็นของเจ้าของ
อ๋อ เคยคิดเคยฝันอยู่บ่
บ่เคยคิดว่าสิมีคนมาช่วยแนวนี้ โดย
ซาบซึ้งแรงเนาะเราก็เลย
โดย ดีใจ
ไปหาเงินอยู่พู้นนั่นจักปีอะซะ
ผู้ใหญ่ใจดีช่วย
เอ่อจึงนี่แหละฮอดโควิดก็เลยแบบพาเมียกลับ
บ่ได้หยังเลย
โดยบ่ได้หยังเลยถือหม้อง
อื มถ้าเพิ่นบ่ช่วยก็พอบ่ได้เนาะ
โดย ถ้าผู้ใหญ่ใจดีบ่ช่วยก็บ่มีหม้องไปบ่มีหม้องอยู่
อ๋ออันเจ้าอยู่นี่บ่ได้แม่นดินเจ้าบ่นี่กะ
บ่แม่น
อ๋อ
ที่แม่เฒ่า
มาอาศัยเพิ่นอยู่บ่
โดย
โดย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 มันคือจั่งเป็นความฝันน่ะเนาะ
โดย
อยู่อยู่ก็ปึกมาแบบนี้น่ะ
โดย
แบบมาแบบบ่ได้ตั้งใจแล้วแบบ
บ่ได้ตั้งตัว บ่คิดสิได้ฮอดแนวนี้
โดย
บ่คิดว่าสิมีคนมาช่วยแบบนี้
อืมโดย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 ก็ดินดียินดีนำเราก็ได้แม่นก็มีแต่เฮ็ดมีแต่ปลูกแต่สร้างอะเนาะบัดนี้
โดย
เพิ่นเฮ็ดอ่าเพิ่นเพิ่นแปลงทางให้นะว่าง่ายง่ายก็
โดย
คิดว่าสิพาทำคิดว่าสิพากันทำมาหากินหยังบัด
แต่บิดนี้บ่มีข้าวกินก็ไปหาของฝาก
ก็
อ๋อ
หาขอตามบ้านนั้นบ้านนี้บ้านไกลบ้านเคียงตามบ้านนี่
โดย
นี่อยากให้
นำ
หลังจากที่ได้เรือนนี่สิพากันเฮ็ดหยังบัด
ก็ยังว่า
ได้เรือนแล้วก็ว่าสิปรึกษากับผัวว่าสิเฮ็ดทานก่อน
คิด
เฮ็ดถ่านพอหาทุนก่อนเนาะ
พอได้หาทุนก่อน
หาทุนมาอ่าลงทุนอิหยังจักอย่างก่อนก็ยังขอ
โดย
หาลงทุนจักอย่างแหละ
วางแผนก่อน โดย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 ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะ
เพราะช่วงนี้ก็คาโควิดก็บ่จักสิหางานหยังเฮ็ด
แม่นแม่นแม่น แม่นแล้ว
ปรึกษากับผัวว่าเออสิเฮ็ดทานก่อน
จ้าจ้า
ขอเฮ็ดนำเพิ่นนั่นแหละ
ไปขอไม้นำหมู่นำญาติ
หา อ๋อหาทุนหาหยังพอได้มาลงทุนก่อนดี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 
โดย
อ่ะจั่งใดก็มื้อนี้เราสิต้องขอตัวกลับแล้วเนาะวันนี้เราก็ถามความรู้สึกก็คือดีใจหลายเนาะพี่น้อง
โดย
ไผไผไผแน่สิบ่ดีใจเนาะ <laughs> ก็มันเป็นอ่าของที่บ่คิดบ่ฝันบ่รู้จักกันพร้อมน่ะเนาะก็ดีดีนำอ่ะเดี๋ยวมื้อนี้เราขอตัวกลับก่อนเด้อมื้อนี้อยู่ดีแฮงเบิดสู่ซุคนอ่ะโดยโดยได้เลขตัวใดก็บอกกันเด้อ
โดย โดย
<laughs> จ้าจ้าจ้า
สำบายดีเด้ออ้ายเด้อ
จ้าจ้าสบายดีโดยโดยโอเคเนาะพี่น้องเนาะก็คือต้องยินดีนำสาวน้ำเนาะที่ได้เฮือนซานได้หม้องอยู่หม้องเซาเนาะอ่าหลังจากมื้อนั้นมาฮอดมื้อนี้เราก็ดีชีวิตเราก็ดีขึ้นหลายก็ไปเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยเฮ็ดหลายหม้องหลายบ่อนอยู่เนาะที่มาอยู่จุดนี้ได้ก็คือว่าแหละพี่น้องถ้ามาบ่มีผู้ใหญ่เพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยก็คือสิหาบ่ได้เนาะเพราะว่าในบ้านเมืองเรามันก็พอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องจักอันใดสิมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงลูกน้อยอีกเนาะก็ต้องขอบบุญขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกคนเนาะที่อ่าเฮ็ดให้มีรอยยิ้มได้เนาะเพราะว่าคนทุกข์คนจนก็มีแรงผลักดันขึ้นมาหลายกว่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ยาวก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับอ่าช่องใหม่ของบ่ยาวเนาะในช่วงนี้เพราะว่าบ่ยาวเข้าช่องเก่าบ่ได้เนาะบ่ยาวก็สิได้เอาคลิปของบ่ยาวนั่นลงทางช่องใหม่ก่อนเนาะช่องสำรองก็ว่าได้เนาะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้นั่นอ่าทางช่องหลักของบ่ยาวนั่นมันยังเข้าบ่ได้เนาะพี่น้องก็คือบ่ยาวต้องให้หมู่เฮ็ดให้ก่อนเนาะเหมือนว่าอ่าบ่ยาวนี่รหัสผ่านบ่เข้าบ่ได้เนาะพี่น้องก็คือต้องรอรีอ่ารีเซ็ตรหัสผ่านออกแล้วก็อีเมลออกแล้วก็มากลับมาใส่ใหม่อีกเนาะก็ต้องใช้เวลาแหน่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่ยาวก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะก็ต้องให้หมู่เฮ็ดให้อีกเนาะก็คือฝากเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องสุดๆเนาะสำหรับอ่าช่องใหม่เนาะเพราะว่าบ่ยาวก็ต้องมีงานเก่าที่ต้องเคลียร์อีกเนาะที่ว่าให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเพราะว่าถ้าล่าช้าจั่งใดก็ต้องผู้ใหญ่บ่เห็นนี่เนาะก็คือคิดว่าบ่ยาวนั่นบ่ได้ลงคลิปหรือว่าเลิกเฮ็ดจั่งใดแล้วเนาะที่จริงบ่แม่นเนาะพี่น้องคือทางช่องของของบ่ยาวนั่นมีปัญหาเนาะก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็สิต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปเนาะต้องขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปของบ่ยาวเนาะขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเป็นกำลังใจให้บ่ยาวตลอดตลอดมาเนาะสำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็สิต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปกับคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกๆคน